คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง บ่าวอีสานทิดแก่นในมือนี้นะครับครับมือนี้ตามสัญญานะครับ ตามที่ทั้ง พระอาจารย์หนองปลือนะครับ ได้นัด วันที่จะปล่อยตัวเลขสองตัวนะครับ เลขสองตัวนะครับ ซึ่งสามตัวนั้นก็ได้ เฮ็ดคลิปให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องท่านที่เข้ามาติดตามรับชมได้รับชมไปแล้วนะครับสำหรับตัวเลขสามตัวของพระอาจารย์หนองปลือนะครับ ส่วนเที่ยวนี้คลิปนี้นะครับเข้าไปเบิ้งสองตัวที่พระอาจารย์ได้นัดทางแอดมินไว้นะครับก็เดินทางมาถ่ายทำ ตาม สัญญานะครับ เพราะว่าได้มือนัดหมายแล้วนะครับตัวเลข จะเป็นยังไงนะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับ เข้าไปตามกันเลยครับ ที่ กุฏิของพระอาจารย์กันเลยไปไปกันเลยครับ
ถวายน้ำเลยครับ
สองตัว
ถวายบ่แอดมิน
พระอาจารย์ที่ให้ตัวใดเนาะมื้อนี้เนาะเอา
เนาะไอ้นี่ก็ใส่ไม้เอาไม้ให้เป็นประโยชน์ได้ไหมเนาะ
เอา น้ำมาถวาย พระอาจารย์
มาตรการครับอาจารย์ ครับมาตรการครับ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ขออนุญาตของไปบ้างกันพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเห็นชิปจะเข้ากัน
ออกแค่นี้พ่อพุ่น
นะครับผม รอติดตามนะครับเนาะว่าเราจะมีตัวใดกันเนี่ยนะครับวันนี้มีจากตัวจากชุดแล้วครับอาจารย์
มีตัวเดียวแหละแต่ขึ้นลงก็คือเก่าแหละอาจารย์ให้สามหางคือเก่าให้หางเดียวแหละแต่ซื้อขึ้นซื้อลงมันก็สามหาง
ให้ตัวเดียวคือเก่าแต่ว่าจะเป็น
แมน ขึ้นลง
ขึ้นลง
แต้มเดี๋ยวอาจารย์ก็ขึ้นลงแต้ม
ขึ้นแต้มลงแต้ม
อืม
กระจังงวดที่ผ่านมาเนาะอาจารย์เนาะ
จังหวัดอาจารย์มาหาศูนย์หาหนึ่งหาสอง
กล้องไหม
เออหาเนี่ย อาจารย์ให้นี่ก็
หาหาหนึ่ง
ข้างบน ข้างบนไหมครับข้างบนหกศูนย์บ่
บน หกศูนย์
หกศูนย์ศูนย์หก
หกศูนย์ศูนย์หก
แต่ไปออกเจ็ดศูนย์เนาะ
อืม แมน
ครับ แล้วก็ ห้าศูนย์
และ หาศูนย์หาหนึ่งหาสอง
ห้าหนึ่งห้าสองนะครับในงวดที่ผ่านมา
เออ แมน มันนี่ก็สิคือกันแหละสามหางนี่กัน
ในงวดนี้สามหางเนาะ
อืมแม่น
สามหางนะครับอันชุดสามตัวที่อาจารย์ปล่อยออกมานะครับเอามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับเพิ่นหาเพิ่นลืมไหมครับ
สามตัว
หาพี่น้องเพิ่นลืม
แต่สามตัวนี่สิดึงออกมาใหม่ได้นี่ดึงออกมาใหม่แล้วตัว
ฮะ
อ๋อ
นี้ตัวนี้ตัวเก่า
อันนี้
สามสามตัวสามตัวนี่อันนี้
ตัวตัวเก่าตัวตัว
อัน
อันนี้ชุดเก่าบ่ครับ
แม่น
โอ้ชุดเก่าอยู่เนาะ
อืม
สามตัวเด่นบนสองกับแปด
สามตัวนี่ที่ให้ไปชุดก่อนนะครับในในวิกนี้เนาะนะครับแต่ที่มาเมื่อนี้คือว่าพาพี่พาน้องมาเอาสองตัวบน
แม่นตัวเก่าอืม เอาสองตัวสองตัวบนล่าง
สองตัวบนล่างเนาะคูณเนาะ
บนล่าง
ครับ
มือนี้มือนี้มาเอาแต่บางท่านก็สิได้ไปแล้วเนาะในเลขตัวนี้เนาะ
อืม
ครับผมสำหรับสามตัวที่ออนปือมันปล่อยไปแล้วนะครับผมแต่มือนี้ ยังอีกสองตัวนะครับสิเป็นตัวใดในยินข่าวว่ามีสามหาง โอ้
สามหาง
หางเดียว
หางเดียวบ่
หางเดียวแค่ว่า
หางเดียว
ขึ้น
ขึ้นลง
แต่ว่า
ลง
โอ้ครับพี่น้องงวด
ขึ้นลง
ขึ้นแต้ม
นี้ประหยัดงบประหยัดงบ
ขึ้นแต้มลงแต้มแค่นั้น
ขึ้นแต้มลงแต้ม
หางเดียวคือเก่าหางเดียวคือเก่า
อืมอ่ะครับผมเดี๋ยวไปมึงครับ
เดี๋ยวไอ้ว่างหันได้ยินอาจารย์ว่าสามตัวนี่เปลี่ยนบ่ครับให้จังได
เปลี่ยนเปลี่ยนความเปลี่ยน
เปลี่ยนจากตัวนี้แม่นบ่ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวหน้า แต่พอได้เมื่อได้เขียนลงหาเพราะเพิ่งดึงออกมาพอได้ลง
เปลี่ยนเป็น
ลง
ห้าสองแปด
หามันมันมันเป็นหาหนึ่งหาแปดหนึ่งมันมาหาหนึ่งแปดหาสองแปด
อ๋อ
อืม
ตอนนี้สมมติเปลี่ยนเอาเขียนลงไปนะ
เป็นตัวใดครับผม
เขียนเป็นสามแปดหนึ่งนะ
อ๋อเป็นสามแปดหนึ่ง
อ๋อเปลี่ยนเป็นสามแปดหนึ่งเอาเอา
เขียน
ครับผม
เขียนเขียน
สามแปดหนึ่ง
มันเป็นอะไรคือเดี๋ยวเปลี่ยนครับอาจารย์นะครับขอถามเนี่ยครับ
สูตรสูตรมันมาซ้อนกันสองสูตร
โอ
อืม้
สูตรมาส้นกันสองสูตร
ตัวนี้อันตัวนี้ยังใส่ได้อยู่บ่ครับ
ใช่ได้อยู่
ตัวนี้ยังใส่ได้อยู่
มันก็ไม่ว่ากันเนี่ยมันมัน
สาม
บัดนี้อาจารย์
ใส่ได้อยู่
อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยเนี่ยเห็นไหม
โอ้
อ๋ออันนี้อันนี้คือเป็นแม่สูตร
สามสาม เออเนี่ยมันมาซ้อนกันอ่ะ
อันนี้อันนี้แม่สูตรของอาจารย์
เออสามหนึ่งแปดมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยเนาะ
อ๋อนี่ครับเด้อครับแม่สูตรของคนนะครับเนาะ
อืม มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยสามหนึ่งแปด
อันนี้อันนี้คือเป็นแม่สูตรอาจารย์จะจับออกมาไหม
อืม
อ่ะนะครับเอาเดี๋ยวตัวใดตัวตัวใดครับอาจารย์
เขียนมาไงพ่อ
สามหนึ่งแปดโอ้สามแปดหนึ่ง
เป็น สามแปดหนึ่ง
สาม แปด หนึ่งอ่ะนะครับ
เออ
นะ
มันจะมีอีกตัวนึงก็คือ
แค่นี้ป่ะครับ
สรุปแล้วก็สาม
สองสองหกแปดสอง
หืม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับอาจารย์เดี๋ยวครับ
สองหกแปดตัวนึง
สรุปแล้วก็คือว่าสามตัวนี่อาจารย์ให้มาสี่หางมันบ่ครับ
เออแม่เอาตัวนี้ตัวเน้นเลยตัวนี้
ตัวไหนเน้นครับ
สามแปดหนึ่ง
เลยสามสามแปดหนึ่งนี่
สามตัวนี้ตัวนี้คือเน้นเนาะ
สามแปดหนึ่ง
เออ
ตัวนี้
อ่ะเน้นนะครับเด้อ เน้น
เน้นเลยสามแปดหนึ่ง
เน้นสามแปดหนึ่ง
ตัดเลนสองตัวนำได้
ตัด
ตัดเหลือสองตัวนำ
ตัดเลนสองตัวนำ
ตัดเลนสองตัวนำ
ตัดสามแปดแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
สามหนึ่ง
แปดหนึ่งเลย หางเดียวพ่อแปดหนึ่งเลย
หางเดียวเลยแ
โอ้
เออหางเดียว
ปดหนึ่งหนึ่งแปด
ตัดแปดหนึ่ง
เออแปดหนึ่งหนึ่งแปดเลย
อ่าพี่น้องฟังเด้อพี่น้องนะครับ
อันนี้ อันนี้คือชุดสามตัวนะครับพี่น้องเด้ออาจารย์ว่าให้ตัดออกมาตัวเดียว
อืม
แปดหนึ่งเนาะ
แปดหนึ่งเลย
แปดหนึ่ง
อ่า
ตัดคือแปดหนึ่งอ้าว
ครับผม คือเด่นมาเด่นเด่นไอ้หาหนึ่งแปดแต่ว่ามือนี้นะครับเนาะอาจารย์ก็จะมา มาเพิ่ม
มาเพิ่มให้
มาเพิ่มแต่ว่าเพียงว่าสูตรตรงกันซื่อๆครับผมก็ได้จับมาเป็นสามแปดหนึ่ง
ซื้อตรงกันซื้อ แมน
ถ้าตัดเหรียญก็คือตัดแปดหนึ่ง
อืม
นะครับเอาให้พี่น้องมาจับเอานะครับเนาะอยู่ในนี้นะครับผมอาจจะเป็นสามแปด สามหนึ่ง แปดหนึ่งก็ได้นะครับผมจับเอานะครับ
เสียหายไปมันหลายตัวก็เอาแค่นี้แหละเน้นๆไปเลยเนี่ยตามก็ไปให้เลขหลายตัวนั่นแหละก่อน
ครับพี่น้องนะครับผม ครับกับตัวเลขของอน้องปืนนะครับเด้อพี่น้องนะครับผมสาธารณใด นะครับต่อไปนี่ก็จะเป็นสองตัวเนาะ
สองตัวครับ
ครับเป็นสองตัวนะครับผมสำหรับ
สองตัว
เอฟซีนะครับเด้อเตรียมสมุดปากกานะครับผมจดไปพร้อมกันนะครับสำหรับสองตัว
สองตัว
สองตัวเนี่ยทราบข่าวว่าอาจารย์นี่ปล่อยสองตัวนี่หางเดียว
หาง
หางเดียว
หางเดียว
เดียว
หางเดียวแต่ว่า
ขึ้นลง
ขึ้นลงก็คือว่า
ลง
หนึ่งสองสิก็เห็นหนึ่งสามหนึ่งจะ
อืม
อ๋อกะกะแบบงวดที่แล้วอาจารย์ให้หาหนึ่งมันบ่
สิประมาณนี้นะ โอ้นี่มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นลงก็เป็น
จับในใบของพ่อเออเห็นบ่อ่ะอ่ะพ่ออธิบายให้
โอ้นี่เอา
เอฟ ซี ฟังมึงแบบใด
ตัวนี้ก็คือสองหกขึ้นลงขึ้นหนึ่งหกก็คือขึ้นก็คือสามหก
เน้นนี่ไงเน้น
แน่นสองหก
เดี๋ยว ขออนุญาตวงกลมกันเด้อครับเด้อ ตัวเน้นของเราที่เน้นสองหกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
นะครับส่วนมากอาจารย์เนาะจะให้สองหกแบบนี้นะครับ
อืม
อืมให้ตัวเดียวนี่ละสองหก
นี่ครับสองหกนะครับผมอ่า
ตัวเดียว
อืมอ่ะทางเดียวนี่คือสองหกแม่นบ่ครับผม
ครับหางเดียวคือสองหก
แม่นเนี่ย ก็เลยอาจารย์มันจะขึ้นลงแต้มหนึ่งก็ได้
ครับ
แล้วหนึ่งหกนี่ลงลักษณะแบบใดครับคือ
ก็คือมันลงแต้ม
การลงแต้ม
หนึ่ง
ลงแต้ม
สองเป็นหนึ่ง
กับสองเป็นหนึ่ง
สองเป็นหนึ่ง
อืม
ครับผม
ถ้าขึ้นก็เป็น
เป็นสาม
สามเป็นหนึ่งโอ้สามสองเป็นสาม
สองเป็นสาม
สามเป็นสาม
หกยืน
หกยืนหก
หกยืน
เออเอฟซีเพิ่นเข้าใจแบบนี้
ยืนนะครับ
แต่คือจังงวดเมื่อ
คือว่า
นี่
กี้
หก
ครับเน้น
ก็คือจังหาร
ยืน
เน้นนะครับเน้น
อืม
เน้นสองหก
สองหกโอ
ครับเน้นส้องหกวิ่ง
อ่ะ
วิ่งสองกับหก
ครับผม
ไปบนล่างเนาะ
ไปบนล่าง
ครับบนล่าง
นะครับบนล่างเด้อนะ
นำได้
บนล่างคือเก่า
ครับพี่น้องนะครับ
อ่าสรุปก็ง่ายๆนะครับเนาะ หนึ่งสิงหาคมหกสี่นะครับอหนองปือนะครับผมให้มาหนึ่งหางหนึ่งหางแต่ขึ้นบนขึ้นล่างนะครับผมคือเน้นที่สุดสองหกนะครับผมหนึ่งหกนี่คือสองให้ลดมาหนึ่งแต้มเป็นหนึ่งหก สองเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสามหกนะครับบ่งงเนาะพี่น้องเนาะบ่งงนะครับผมเน้นที่สุดก็คือสองหกแหละครับเอาง่ายๆครับผมคือว่าให้ยืนให้ยืนหกเป็นหลักนะครับผมนะครับให้ยืนหกเป็นหลักถ้าวิ่งวิ่งสองกับหกนะครับผมนะครับให้ยืนหกเป็นหลักนะครับสรุปก็คือว่าอ๋อน้องปือฟันหนักที่สุดคือหกครับผมท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับอ๋อน้องปือฟันหนักที่สุดคือหกมีเปอร์เซ็นต์มากบ่ครับอาจารย์งวดนี้ครับ
เปอร์เซ็นต์มา
ให้เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นอุ่นใจ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หมดแหละแต่ว่า
อ่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับอีกสิบเปอร์เซ็นต์คือผู้หุ้นบ่ได้ซื้อ
มั่นใจครับผมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยวะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ อ่าพี่น้องครับผมชัดเจนเนาะนะครับบ่งงเนาะครับผมบ่งงเนาะพี่น้อง
ครับ
งงบ่พี่น้องอยู่ทาง YouTube ตอนนี้งงบ่เนาะครับผมพี่น้องเฮานะครับผม
ก็อย่าสิใส่แต่สองหกเด้อขึ้นลงก็นำ
ครับ
ครับขึ้นลงน้ำแน่
บางบางเทียกันสิบางเทียเพิ่นก็ขึ้นข้างหลังมีเด้
อืม
ขึ้นลักษณะแบบใดครับขึ้นสาม
อาจจะเป็นอาจจะเป็น สองหกอาจจะเป็นสองเจ็ดที่ก็ได้นะ
อ๋อขึ้นโตโตเลย
แต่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 หกนี่คือสิยืนบ่ไปดอกสิขึ้นก็คือ
แมนขึ้นตัวโต
อ๋อ
ตั้งแต่น้อย
อ่ะยืนยัน
หก หกหนึ่งคือที่ยืน
ยืน
อืมมั่นใจแห้งครับพี่ใน
อ๋อนะครับ
เอฟซีเฮามีความมั่นใจแห้งเนาะ
เดี๋ยว
อ่ะครับพี่น้องเฮาก็ มาสรุปตัวเลขกันอีก เที่ยนึงนะครับสำหรับตัวเลขของพระอาจารย์หนองปลือในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับสามตัวนะครับซึ่ง คลิปก้อนนะครับที่ พระอาจารย์ได้ปล่อยสามตัวไปนะครับก็มี ห้าสองแปด กับแปดสองเก้านะครับ ห้าสองแปดกับแปดสองเก้านี่นะครับ ห้าสองแปดกับแปดสองเก้านะครับที่ปล่อยไปก่อนเลขสองตัว นะครับส่วน เที่ยวนี้นะครับเฮามา เอาตัวเลขสองตัวนะครับที่อาจารย์ปล่อยที่นัดไว้วันที่ยี่สิบสามนะครับเฮาก็มาตามนัดของพระอาจารย์ที่นัดไว้นะครับอ่าสองตัวนะครับมื้อนี้ได้ตัวเดียวนะครับก็คือตัวนี้นะครับสองหกซึ่งปกติอาจารย์ก็สิปล่อยยังสี่ อยู่ ทุกงวดนะครับบ่ได้ปล่อยหลายตัวนะครับแต่อาจารย์บอกว่า ให้ ลดแต้มขึ้นแต้มเอาตัวหกนี่ยืนนะครับ อ่าลดแต้มก็คือลดจากสองมาเป็นหนึ่งนะครับก็จะได้อีกหางหนึ่งก็คือหนึ่งหกนะครับ ส่วนเพิ่มแต้มก็คือเพิ่มจากสองมาเป็นสามนะครับก็จะได้สามหกนะครับแต่ตัวเน้นนะครับตัวเน้นคือสองหกนะครับคือสองหกนะครับในงวดวันที่ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะครับครับนี่ครับตัวเน้นนะครับสองหก ส่วนตัวนี้ เพิ่มแต้ม คือตัวหกเป็นตัวยืนนะครับตัวหกยืน ก็คือเพิ่ม เพิ่มจากสองเป็นสามลดจากสองเป็นหนึ่งแค่นั้นนะครับตัวเลขนี้แค่นี้นะครับแต่ถ้าผู้ทุนหน่อยนะครับผู้ทุนหน่อย เน้นๆไปเลยสองหกตัวเดียวนะครับหรือว่า เอฟ ซี แฟนช่องอยากเอาไปจับ เพิ่มไปจังใดก็ลองจับเบิ้งนะครับอาจจะจับเป็นสองเจ็ดสามเจ็ดจังใดก็ว่าไปนะครับแต่ว่าพระอาจารย์ให้แค่นี้นะครับตัวเน้นสองหกแล้วก็ลดแต้มหนึ่งหนึ่งหกเพิ่มแต้มหนึ่งสามหกแค่นั้นนะครับส่วนตัววิ่งก็คือ สอง กับหกนะครับสองกับหก ครับที่นี่มาเบิ้งสามตัวนะครับมาเบิ้งสามตัวอีกทีนึงนะครับซึ่งอ่ามือแรกที่เฮามาติดตามพระอาจารย์นะครับ เพิ่นให้สองห้าแปดเอ่อห้าสองแปดนะครับกับแปดสองเก้านะครับแต่มาเที่ยวนี้นะครับมาเอาสองตัวนี้พระอาจารย์บอกว่า สามตัวนี่ เปลี่ยนมาเป็น สามแปดหนึ่งนะครับเพราะว่าสองสูตรมาซ้นกันได้ตัวนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าตัวนี้เป็นตัวเน้นนะครับ ก็เท่ากับว่าให้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับสองตัวนี้ก็แล้วแต่ท่าน ผู้ชมนะครับที่เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ คือมาเอาสองตัวนี่ได้สามตัวตัวไม่นะครับได้สามตัวตัวไม่ก็คือสามแปดหนึ่งนะครับอ่าได้สอบถามอาจารย์ อาจารย์บอกว่ามันเป็น สองสูตรมาซ้นกันมันได้ตัวนี้นะครับได้ตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กลายเป็นตัวเน้นนะครับกลายเป็นตัวเน้นนะครับส่วน สองตัวพระอาจารย์บอกว่าให้ตัดเหรียญน้ำนะครับสามแปดหนึ่งนี่ครับตัดออกมาแล้วได้แปดหนึ่งนะครับได้แปดหนึ่งนะครับได้ตัวนี้นะครับ ครับแคปได้แคปไว้นะครับถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยนำไปนะครับ ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องของเขาก็เป็น สื่อกลางนะครับทั้งพระอาจารย์ก็เป็นแนวทางนะครับ ครับแคปหน้าจอได้แคปไปเบิ้งเลยได้ครับเด้อชัดดีบ่น้อ นี่ครับพระอาจารย์หนองปลือ หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตัวเลขตามนี้นะครับ ครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยนำไปนะครับ อ่ะ ตัววิ่งนะครับเด้อตัววิ่ง สอง กับหกนะครับอันนี้ ให้ พี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนช่อง ขึ้นลงอ่าบ่ต้องขึ้นลงแล้วนะครับนี่ตามตามนี่แหละนะครับ ก็ให้กลับนะครับแค่กลับนะครับ กลับแล้วกับบนล่างนะครับ ครับอ่ะก็พอสมควรนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องของเฮานะครับ แล้วก็ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับถ้าเบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้วนะครับก็ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินเด้อครับเด้อ เพื่อที่สิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ชอบที่มักเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขการเสี่ยงโชคนะครับก็ ติดตามทางช่องไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถูกๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับอินทรีย์ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ